ต้มเส้นโบราณพี่น้อง อุ้ย ผมติล่ะ คักบ่พี่น้อง
ว้าว โอ้ย
พี่
น้องจ๋า ต้มเส้นจ้ะ ต้มเส้น มาเด้อ มาเด้อ
ปรุงแซ่บๆเด้อเด้อ โอ้ นี่ล่ะ
เครื่องปรุงเหรอคะ
นี่เด้ ปรุงค่ะ สิแล้วค่ะ
เอาลงค่ะ
ปรุงเลย ปรุงแซ่บเลย
โอ้ เอานี่ลงมาสิครับ น้อยเดียวพอ
น้อยเดียวบ่นั่น คือหลายแท้ น้อยเดียวบ่นี่
ไหนขอชิมดิ
อร่อย
อร่อยอ่ะ
<laughs> โอ้ ดำลงเลย คักแท้ เอาฝามา
มาจ้ะพี่น้อง อุ้ย ตายละ โอ้ย
แซ่บปะ
โคตรแซ่บ มากินต้มเส้นนำเบียร์เด้อจ้าพี่น้อง โคตรอร่อย เลือดก้อนใหญ่ๆจ้ะ ลูกชิ้น ต้มเส้นจ้ะพี่น้อง โคตรแซ่บ อื้อหือ อ้วน กินจนสิเบิดแล้ว ลืมกดอัดคลิปพี่น้อง
ข้อยบอกว่าอย่ากด ข้อยบอกให้กด ให้กด มากิน
เซ็งเลยอ่ะ พี่น้องเบิ่งติล่ะ กินจนเบิดถาดแล้วอะจ้ะ แล้วคือมันดับเนาะ แล้วเราก็ไปกด แล้วเราก็เลยลืมกดอัดใหม่ โอ้ย คือเมื่อยแท้เนาะ กินจนอ้วนเบิดล่ะ ลืมกดอัดคลิป
แซ่บคือเก่า กินบ่ทาค่อยนั่นล่ะ
ฮะ กินแบบบ่แนมกล้องไง หมดหลาย โอ้ย
ต้มเส้นแซ่บๆ พี่น้อง ครับ
เลิศคัก
แซ่บ แซ่บคือเก่า
แซ่บอยู่ละ พี่น้องเบิ่ง ไก่เปื่อยๆ เลยเด้อจ้ะ โอ้ยเนาะ ไข่โครงไก่ แบบแซ่บ แซ่บจ้ะ กินแบบบ่คุยกันเนาะ
ความหิวเป็นเหตุ
หิวจนไม่ได้ดูอะไรเลย ลืมเช็คว่า ไม่ได้กดถ่ายคลิป สมัยก่อนเป็นบ่อย ลืมเปิดไมค์เนาะ แล้วก็ไม่มีเสียงเงี้ย เสียดายค่ะพี่น้อง เส้นก็แซ่บแซ่บงามๆ ด้วยจ้ะ
เสียดายเนาะ
เนี่ยเสียดาย เป็นหยัง เฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะ ถาดบักใหญ่หนึ่งจ้ะ
ก็ต้องเบียร์ไทยผู้เดียวไว้อะ
โอ้ย <laughs> ยากขึ้นมา <coughs> เอาละค่ะพี่น้องคะ แซ่บเกลี้ยงถาดจ้ะ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายลง บ่ได้ถ่ายคลิปไว้ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ว่าสิกินแซ่บๆ เนาะ ป๊าป๊าเนาะ คือจากใส่กันแบบแซ่บแฮงเลยจ้ะ เมื่อกี้นั้น <laughs> สวบสับสวบสับจนบ่ได้เบิ่งกล้อง เอาละค่ะ มื้อนี้ ผู้ใดอยากให้กินคลิปอิหยัง อยากให้กินอะไรก็คอมเมนต์มาหน่อยนะคะ เดี๋ยวพวกเราก็จะ 7 วันเราจะแบบพักกินแล้ว เราจะอาจจะไม่ได้แบบนั่งกินแบบนี้ เราอาจจะถ่ายคลิปแบบ
ไปญี่ปุ่นพี่น้อง ไปเที่ยวญี่ปุ่นกัน
อาจจะไปถ่ายคลิปกินที่นู่น แล้วก็ถ่ายลง ถ่ายลงนะคะ ทุกคนค่ะ อาจจะไม่ ก็ฝากติดตามนำแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวสิได้พักผ่อนแหน่ เพราะเฮ็ดงานแบบเต็มปีเนาะ โอเคค่ะ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
ดีค่ะ